สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนัดเมียโชครถแห่ขอโทษกระรอกพีชเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากซึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้นัทจุฑารัตน์เมียของโชครถแห่ได้พูดถึงพีชเมียของกระรอกเชิญยิ้มในไลฟ์ว่าตัวเองชอบไปปราบทุกข์และปรึกษากับพีชเพราะคิดว่าสนิทกันจึงระบายให้อีกฝ่ายได้รับรู้และยังพูดถึงในรายการโหนกระแสอีกด้วยและก่อนหน้านี้บอลเชิญยิ้มก็ได้ออกมาโพสต์ปกป้องกระรอกเชิญยิ้มและพีชภรรยาว่าพี่พีชพี่กระรอกคือคนในครอบครัวของเราเป็นคนที่จิตใจดีมากเรามีสิ่งที่ดีมอบให้เรามีความหวังดีเป็นห่วงและคอยให้กำลังใจ support ผมมาตลอดในวันที่ผมแย่พี่พีชกับพี่กระรอกและน้องนอนน้องเดียที่คอยอยู่เป็นกำลังใจได้มีรอยยิ้มพี่พีทไม่เคยทำให้ใครทะเลาะกันไม่เคยอยากยุ่งและรับรู้เรื่องปัญหาของใครถ้าไม่มีใครไปขอคำปรึกษาหรือพูดอะไรที่อยากให้พี่เขาช่วยเขาก็ต้องรับฟังทั้งที่ไม่ใช่เรื่องหรือปัญหาที่เขาต้องมานั่งรับรู้เพราะแต่ละวันพี่ต้องทำอะไรในชีวิตเขาตั้งหลายอย่างผมขอชี้แจงว่าพี่สาวและพี่ชายผมทั้งคู่เป็นคนดีมากๆครับและไม่ชอบยุ่งเรื่องของใคร save พี่ครับรักและปกป้องครับหลังจากที่บอลเชิญยิ้มโพสต์ข้อความปกป้องพี่คนสนิททั้งสองคนไปนัดเมียโชครถแห่ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเพื่อขอโทษพีชและกระรอกเชิญยิ้มผ่านทาง เฟซบุ๊ก เช่นกันว่าหนูต้องขอโทษพี่พีชกับพี่กระรอกนะคะที่หนูได้กล่าวถึงพี่ทั้งในไลฟ์และในรายการไม่ได้มีเจตนาพูดถึงพี่ๆในทางที่ไม่ดียังรักและเคารพพี่ทั้งสองคนเสมอท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ